สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองชั้นป .หนึ่ง และเด็กๆนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูสาวอีกแล้ว ก่อนอื่นวันนี้เดี๋ยวเด็กๆท่องคำคล้องจองง่ายๆก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ว่าตามนะคะ ที่บ้านของฉัน อีกครั้งนะคะ ที่บ้านของฉัน นั้นมีพ่อแม่ นั้นมีพ่อแม่ ท่านคอยดูแล ท่านคอยดูแล แน่วแน่ห่วงใย แน่วแน่ห่วงใย อีกครั้งนะคะ ที่บ้านของฉัน ที่บ้านของฉัน นั้นมีพ่อแม่ นั้นมีพ่อแม่ ท่านคอยดูแล ท่านคอยดูแล แน่วแน่ห่วงใย แน่วแน่ห่วงใย สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะทบทวนสระที่สอนไปเมื่อคลิปที่แล้วก่อนนะคะ เด็กๆดู สระอะไรคะ สระไอไม้ม้วนอ่านว่าออยไอ สระไอไม้มะลาย อ่านว่าออยไอ ไม้ม้วนกับไม้มะลายอ่านออกเสียงไอเหมือนกันแต่เปลี่ยนเป็นถ้าสระไอไม้ม้วนเราม้วนเข้าข้างใน ส่วนสระไอไม้มะลายเขียนคล้ายๆกับรอเรือ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มะลาย ต่อไป มีทบทวนอยู่นะคะ สระเอา สระเอา อ่านว่า อ อเอาเอา สระเอา อ่านว่า อเอาเอา ต่อไป สระเออ สระเออ อ่านว่า อเออเออ สระเอออ่านว่าอเออเออ สระเอาสระเออต่อไป ทบทวนอยู่นะคะ สระอัว สระอัว อ่านว่าออัวอัว สระอัว อ่านว่าออัวอัว ต่อไปสระอำ สระอำอ่านว่าออำอำ สระอำอ่านว่าออำอำ สระอัวสระอำ ต่อไป สระเอา สระเอาอ่านว่าอเอาเอา สระเอออ่านว่าอเออเออ อันนี้เราทบทวนนะคะ ต่อไปวันนี้ เราก็จะมาอ่านเป็นคำกันนะคะเดี๋ยวเด็กๆอ่านตามนะคะ ตออาตา ตออาตา ก็มีพยัญชนะคือตัวตอเต่ากับสระอารวมกันตออาตา ต่อไปตอโอโต ตอโอโตมีสระโอกับตอเต่า ตอโอโตรวมกันเป็นตาโต ต่อไปดอเด็กสระอีรวมกันเด็กๆดูนะคะดออีดีดออีดี ต่อไปสระไอไม้ม้วนกับจอจาน จอไอใจ จอไอใจ รวมกันดีใจ ต่อไป ทอทหารกับสระอำ ทออำทำ ทออำทำเห็นไหมเด็กก็ได้พยัญชนะได้สระเอามารวมกันทออำทำดออีดีดออีดี ทำทำอะไรคะเด็กๆทำดี นี่ก็ดอเด็กสระอีเอามารวมกัน ต่อไป ทออาทาทอทหารกับสระอา ทออาทา สออีสี สออีสี ทออาทา สออีสี รวมกันทาสี ต่อไป กอำกำดอำดำกำดำกอำกำดอำดำกำดำต่อไป อันนี้ตัวอะไรคะเด็กๆตัวอะไรคะ มอม้า ขีดหนึ่งทีครูสาวบอกไปแล้วสระอะไรคะ สระอี มออีมี มออีมี ขออาขา ขออาขา มีขา ต่อไป อันนี้ตัวอะไรคะเด็กๆมอหมา สระอามออามาดออูดู มาดู มออามาดออูดูมาดู อ่าสำหรับวันนี้ครูสาวก็ฝึกให้เด็กๆอ่านนะคะ แล้วก็เด็กๆไปหยิบหนังสือภาษาไทย เล่มนี้มาค่ะครูสาวจะสั่งการบ้านนะคะ อ่าเด็กๆวิ่งไปหยิบมาเลยค่ะอ่าคนที่หยิบมาแล้วดูนะคะ วันนี้ครูสาวสั่งการบ้านหน้า หน้าเลขเก้า หน้าเลขเก้า แล้วก็หน้าเลขหน้าที่สิบสองหน้านะคะเก้ากับสิบ แล้วก็ทำในสมุด อันนี้เดี๋ยวครูสาวจะส่งไปให้เวลาเด็กๆเรียนในคลิปนะคะ สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยครูสาวก็ขอจบการสอนในเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ